คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
จะทำอะไรดีเนาะวันนี้ โอ้โห คุณแม่หมดไอเดียแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อุ๊ย ไปอยู่ใน iPad อีกแล้ว พอก่อน โอ้ยตาจะพังแล้ว หยุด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 มาดูกิจกรรมที่สนุกสนุกเราไม่เสียตังค์ดีกว่าค่ะ Modern Mom's Diary มาค่ะคุณผู้ฟังปีการศึกษานี้นะคะ ก็ได้เลื่อนเปิดเทอมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ปลาเชื่อเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่ปลาคนเดียวที่กุมขมับอยู่แล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันจะอีกนานแค่ไหนนะคะ คือถึงแม้ว่าเด็กอินเตอร์เนี่ยกำลังจะ e-learning กันอยู่ แต่ว่าเด็กโรงเรียนไทยนะคะ ก็หยุดมาสักพักนึงแล้วถูกไหมคะ ปกติต้องเริ่มเปิดพฤษภาคมนี้แล้ว แต่ตอนนี้เลื่อนไปนะคะวันที่ 1 กรกฎาคมก็ได้แต่หวังนะคะว่าจะได้เปิดแน่นอน แต่ระหว่างนี้สิคุณผู้ฟัง เราจะทำอะไรกันดี โอ้โห เนี่ยแหละที่เป็นปัญหาไม่มีคำตอบจริงๆนะคะว่าอันนี้ก็ทำไปแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาเล่นแล้ว โอ้โห แล้วมันจะต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่ มันจะต้องอยู่บ้านอีกนานไหมนะคะ วันนี้ปลาเลยรวบรวมกิจกรรมสนุกๆในช่วงกักตัวกับลูกน้อย โดยที่ไม่ต้องเสียตังค่ะ มีทั้งหมด 4 กิจกรรม แต่อาจจะแถมอีก 1 กิจกรรมนะคะ ที่อาจจะต้องมีการ ช้อปปิ้งที่ตลาดนิดนึง แต่ว่าถ้าคุณช็อปเสร็จเนี่ย คุณจะได้ใช้วัตถุดิบนั้นแน่นอนนะคะ เรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ปาสรรหามาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าปาอ้างอิงมาจากหนังสือนะคะ ของ Osborne ค่ะ เป็นจากประเทศอเมริกา เป็นกิจกรรมหลายแบบมาก ก็กิจกรรมแรกนะคะ เขาเรียกว่า Twinkle Toes ปกติแล้วคำที่เขาชอบใช้กันสำนวนว่า you have twinkle toes อันนี้คือแปลว่าคือคุณทำอะไรได้เร็วมากๆเลยนะคะ ปาก็เลยแปลกิจกรรมนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟ อันนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ฟัง มีแค่ตัวเราแล้วก็ลูกของเรานะคะ ทำยังไงอะมาดูกัน อันนี้อาจจะต้องคิดภาพตามนิดนึงนะคะ คือคุณนอนลง ลูกคุณก็นอนลง แต่เท้าของคุณกับเท้าของลูกคุณเนี่ยต้องติดกัน แล้วเราจะเต้นยังไง ทำไมถึงชื่อ Twinkle Toes ทำไมต้องเป็นนักเต้นเท้าไฟคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เราหมุนตัวเรานะคะ เท้าเราเนี่ยก็ต้องติดอยู่กับเท้าลูกของเรา ห้ามหลุดออกจากกันนะ ถ้าหลุดออกจากกันเมื่อไหร่ นั่นคือแพ้ทันที <laughs> ลองคิดตามนะคะ คือนอกจากเท้าของเราแล้วนะคะ นิ้วก็ทำได้เหมือนกัน คือคล้ายๆเหมือนเวลาเราร้อง Twinkle Twinkle Little Stars แล้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะมันจะเป็นเหมือนการแบบ move ขึ้น move ลง แต่มือของลูกของเราก็คือต้องติดอยู่กับนิ้วของเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรก ที่ทำปลาเคยลองทำกับลูกแล้ว ปลาทำไม่ได้ แต่ลูกสองคนเวลาเขาทำกันเองเขาทำได้ เพราะว่ามันจะฝึกสมาธิของเขาให้ตั้งใจให้จดจ่ออยู่กับเท้าเท่านั้น ห้ามคิดวอกแวก ห้ามคิดถึงเรื่องอื่น แต่เวลาที่เราทำอะค่ะ เราก็ชอบแอบดูว่าเฮ้ยลูกเราตั้งใจหรือเปล่า แต่เวลาทำนะคะ ใจเย็นๆ ลองหาพื้นที่เรียบๆ จะทำบนหญ้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำในบ้านก็ได้ แต่ที่สำคัญห้ามนิ้วเท้าของเรา แล้วก็นิ้วเท้าของลูกของเรานะคะ หลุดออกจากกันระหว่างที่เราหมุน ลองดูนะคะ บอกแล้วว่ากิจกรรมนี้ไม่เสียตังค์ ใช้ขาแล้วก็เท้าของเราแล้วก็ตัวของเรานะคะ ส่วนกิจกรรมที่2ค่ะ เขาเรียกว่า musical madness เครื่องดนตรีระเบิดบ้าน โอ้โห อันนี้ถ้าลูกของคุณชอบ เครื่องดนตรีชอบเป็นศิลปินนะคะ อันนี้ปลาแนะนำเลย คือใช้หม้อก็ได้ ใช้แก้วก็ได้ ใช้เก้าอี้ก็ได้ ใช้ ผ้าเช็ดตัวก็ได้ ใช้หมอนก็ได้ เลือกมาเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ให้เขาดูก่อน ให้เขาดูเสร็จปั๊บ ให้เขาหันหลัง ให้เขาหันหลังเสร็จ แล้วก็เอาไม้ก็ได้ค่ะ หรือว่าตะเกียบก็ได้ แล้วก็มาตีทำจังหวะเพลง แล้วก็ให้เขาทายซิว่าเราใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนบ้าง มันสนุกอยู่นะ คือมันอาจจะฟังแบบเฮ้ยมันดูเบบีดูแล้วน่ารำคาญ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้เวลาผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งได้จริงๆนะคะ ลองดูเหมือนที่ปาบอกจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่มีอยู่ในบ้าน คือเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลองเปลี่ยนสลับกันให้ลูกเราไปหยิบมาบ้าง แล้วเราก็หันหลังบ้างนะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้ สมาธิแล้วก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง เผื่อถ้าคุณ work from home อยู่นะ ตอนนี้อาจจะต้องหาเวลานะคะ จัดตารางตัวเอง จะได้มีเวลาอยู่กับลูกน้อยด้วย แล้วก็ลองทำดู แล้วระหว่างที่เราเล่นเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาทายเสร็จแล้วว่ามันเป็นอะไร เราอาจจะสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเพิ่มเติมไปด้วยก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นแก้วน้ำ glass ถ้าเป็นหมอน pillow ถ้าเป็น หม้อก็ pot หรือว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ telephone เห็นไหมคะ ก็คือนอกจากได้เล่นเหมือนคล้ายๆทายปัญหาชาวแล้วก็ยังได้สอนภาษาอังกฤษไปในตัว มาดูกิจกรรมที่3ค่ะ อันนี้ปลาชอบมากๆเลยนะคะ เล่นแล้วไม่เคยทำสำเร็จไม่เคยชนะลูกเลย humming bees ถ้าคุณรู้จัก กริยาคำว่า hum นะคะ ที่แปลว่าแบบเหมือนคล้ายๆร้องเพลงแต่ว่าจะปิดปากแบบ แล้วทำไมต้องเป็นผึ้งน้อย เกมนี้จะเป็นผึ้งน้อยร้องไม่หยุด เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็คือให้ลูกของเราถ้าคุณมีลูกหลายคนก็ยิ่งดีเลย เด็กก็จะได้เล่นกันเอง เราจะได้นั่งเฉยๆแล้วเป็นกรรมการ เราจะได้ไม่ต้องไปเล่นอยู่กับเขานะคะ ก็จะได้ไม่เหนื่อยมากเกินไป ก็ให้ลูกคนที่1นะคะ ยืนข้างหน้า ส่วนลูกคนที่สองให้กอดโอบเอวอยู่ข้างหลังคล้ายๆเหมือนแบบพึ่งตัวติดกันเนาะเวลาเขาจะออกไปล่าอะไรสักอย่าง ก็เสร็จแล้ว ให้ลูกคนแรกเนี่ยค่ะร้องเพลงเป็นเพลงอะไรก็ได้นะคุณผู้ฟังถ้าคิดไม่ออกก็ง่ายๆเพลงวันเกิด Happy Birthday to you หรือถ้าคิดไม่ออกอีกก็ให้เป็น ABC ก็ได้หรือว่าถ้าลูกคุณชอบร้องเพลงอยู่แล้ว Advance ขึ้นมาภาษาจีนก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้เป็นเพลงอะไรก็ได้นะคะให้เขาร้องไปเลยส่วนคนที่สอง ที่อยู่ข้างหลังนะคะให้เขากอด เอวลูกคนแรกไว้แน่นๆแล้วก็ให้เขาฮัมตามคนที่ คนแรกที่ร้องอยู่ก็ถ้าสมมติเป็น Happy Birthday ก็จะเป็น อย่าลืมนะคะว่านอกจากคนที่สองเนี่ยที่อยู่ข้างหลังร้องกำลังฮัมตามแล้วมือของเขาเนี่ยก็กำลังโอบเอวคนแรกอยู่เพราะฉะนั้นกติกาก็คือทำยังไงก็ได้ห้ามให้ตัวเองหยุดหัวเราะแล้วก็มือปล่อยจากคนแรกคุณถึงจะชนะคือปลาได้ลองเล่นเกมนี้นะคุณผู้ฟังแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตลกตลกมากคือลูกคนเล็กผู้ชายอ่ะตั้งใจร้องมากส่วนเราที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็พยายามจะร้องตามแต่มันร้องไม่ได้เพราะมันอดขำไม่ได้เพราะคือเขาอวบๆแล้วเขาก็อ้วนๆอ่ะแล้วเวลาที่เขาร้องเวลาที่เขาเต้นตามพุงเขาก็จะสั่นมือเรามันก็จะหลุดได้ง่ายนะคะถ้าลูกคนเดียวไม่ต้องกังวลคุณพ่อหรือคุณแม่เล่นด้วยได้เลยหรือว่าถ้าคุณแม่รู้สึกเฮ้ยไม่อยากเล่นเพราะกำลังมีน้องอีกคนนึงกำลังท้องอยู่ไม่เป็นไรค่ะให้แม่บ้านหรือพี่เลี้ยงมาช่วยเล่นก็ได้นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่นอกจากจะได้ฝึก ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ยังฝึกสมาธิของตัวเด็กเองด้วยส่วนอีกหนึ่งเกมนะคะเกมนี้สนุกมากๆเลยสิ่งที่คุณต้องมีนะคะก็คือปากกาดินสอก็ได้แล้วก็กระดาษแล้วก็เทปใสค่ะเกมนี้ปลาชอบมากๆเกมนี้ชื่อว่า Who am I ฉันเป็นใคร บอกไปแล้วนะคะสิ่งที่คุณต้องมีก็คือกระดาษปากกาหรือดินสอแล้วก็เทปใส จะเล่นกันแน่นอนต้องอย่างน้อย2คนขึ้นไปนะคะก็คือเป็นเกมทายนั่นแหละว่าคนที่เราเขียนชื่อลงไปในกระดาษเป็นใครอันนี้อาจจะต้องแบ่งนิดนึงว่าถ้าเด็กคนนี้รู้เกี่ยวกับการ์ตูนเยอะอาจจะใช้เป็น topic การ์ตูนก็ได้เป็นหัวข้อการ์ตูนก็ได้หรือว่าจะเป็นสีก็ได้หรือว่าจะเป็นคนในบ้านก็ได้แต่ว่าคำตอบเนี่ยจะอยู่ในกระดาษนะคะแต่เหมือนที่บอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมันเรียกว่า Who am I ฉันเป็นใครก็ง่ายๆเลยถ้าสมมติลูกคุณ ชอบดูการ์ตูนแล้วก็ชอบมากๆเลยแล้วเราก็เขียนโดเรมอนเขียนลงไปในกระดาษนะคะแล้วก็แปะไว้หลังเสื้อของเขาเสร็จเราเนี่ยแหละก็จะให้เขาถามคำถาม5คำถามเพื่อที่จะหาคำตอบว่า ชื่อคือชื่ออะไร อาจจะยากนิดนึงนะคะ คือมันต้องใช้ความคิดด้วย เพื่อที่ว่าจะได้หาคำตอบได้ถูก แล้วน้องเนี่ยจะให้แค่ 5 คำถามเท่านั้นนะคะ ห้ามเกิน ถ้าเกินเมื่อไหร่ก็ถือว่าแพ้ผิดกติกา ต้องเริ่มใหม่นะคะ อ่ะ เราลองมาดูคร่าวๆกัน ถ้าสมมติคำตอบคือโดเรมอนที่เราแปะไว้ข้างหลังเสื้อน้อง ก็ให้น้องลองถามดู อ่ะเขารู้แล้วแหละว่าหัวข้อคือเป็นการ์ตูนแน่นอน อ่ะหนึ่งคำถามอาจจะเป็น การ์ตูนตัวนี้ มีตัวกลมใช่หรือไม่ เราก็ตอบไปเลยค่ะว่าใช่ คำถามที่2ยิงมาเลยลูก ตัวการ์ตูนนี้ มีกระเป๋าวิเศษใช่หรือไม่ ถ้าบอกว่าใช่ปั๊บ น้องอาจจะรู้สึกว่าโอเค ฉันรู้แล้วต้องเป็นโดเรมอนแน่ คงไม่ใช่ Power Ranger หรือจะเป็นหมีพูหรอกเพราะหมีพูมันก็ไม่ใช่สีฟ้าถูกไหมคุณผู้ฟัง แถมมีกระเป๋าวิเศษมันก็ ต้องเป็นตัวการ์ตูนตัวเดียวแน่ๆคือโดเรมอน ถ้าลูกรู้สึกว่าฉันมั่นใจแล้ว ฉันอยากตอบ ไม่ต้องให้ครบ 5คำถามก็ได้นะคะ 2คำถามถ้าเขามั่นใจตอบปั๊บถูกเขาก็ได้ 1 คะแนน เนี่ยแหละค่ะเกมนี้แปลว่าเกมนี้เหมาะมากๆ ช่วงนี้คือมันจะฆ่าเวลาได้เยอะ และตัวเด็กเองนะคะ ก็ได้ฝึกเขียนด้วย ฝึก เรียงประโยคด้วย แล้วก็ฝึกเรียงประโยคคำถามด้วยนะคะ เกมนี้ถ้าไม่อยากเล่นเป็นภาษาไทย คุณอยากจะฝึกลูกของคุณให้เป็นเด็ก2ภาษา ก็เล่นเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ คือคำถามเนี่ยง่ายๆก็คือ what who how when แล้วก็ where นะคะ เวลาประโยคคำถามเนี่ยจะมี W ไม่กี่ตัวนะคุณผู้ฟัง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ who what when where แล้วก็มี h เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ how ลองไปเล่นกันดูนะคะ ส่วนเกมสุดท้าย อันนี้ถ้าคุณไปตลาดหรือว่าได้มีการไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ เป็นอาหารสด อาจจะต้องฝากซื้อเข้ามานิดนึงเนี่ยอาจจะมี ต้องเสียเงินนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เยอะมาก แต่เหมือนที่ปาบอกไปว่ากิจกรรมสุดท้ายนี้คุณจะได้ใช้วัตถุดิบแน่นอน กิจกรรมนี้ชื่อว่าอาหารเช้าในแท่ง แท่งอะไร งงแล้วใช่ไหมคะ Cereal on a stick อันนี้เขาบอกนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องมีก็คือเส้นสปาเกตตี้ที่แบบยังไม่ลวกนะคะ เอาแบบแข็งๆเลย แล้วก็อาหารเช้าที่เป็นรูเราจะไม่พูดชื่อแบรนด์นะคุณผู้ฟัง แต่อะไรก็ได้ที่มันมีวงกลมนะคะ แล้วมันก็มีรูที่มันจะสอดลงไปในเส้นสปาเกตตี้ได้ และสุดท้ายเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีก็คือดินน้ำมันนะคะ เราจะตั้งเอาดินน้ำมันวางไว้ แล้วก็เอาเส้นสปาเกตตี้ตั้งเอาไว้ข้างบน แล้วก็จับเวลานะคะ ให้น้องๆเนี่ยเอาอาหารเช้าใส่ลงไปในเส้นสปาเกตตี้ อาจจะจับเวลาสักประมาณ1นาทีก็ได้นะคะ แข่งกันทำลองเล่นดู ถ้าใคร หมดเวลาแล้วแล้วมานับกันว่าใครเรียงอาหารเช้าได้เยอะที่สุดในแท่งสปาเกตตี้ คนคนนั้นแหละจะเป็นคนที่ชนะนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าไม่ยาก แล้วก็สนุกด้วยนะคะ แถมประหยัดเงินในกระเป๋า แต่มีแค่ เกมสุดท้ายแหละกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่อาจจะต้องมีการเสียตังค์นิดหน่อยแต่ปลาเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยต้องมีหลายๆคนอยากจะต้องมีเส้นสปาเกตตี้แล้วก็อาหารเช้าติดบ้านแน่นอนเพราะว่าบางทีคิดเมนูไม่ออกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะทำอะไรทานดีนะคะก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังมาเปลี่ยนช่วงน่าเบื่อของการอยู่บ้านให้เป็นเวลาแสนสนุกกับครอบครัวของเรานะคะโดยเฉพาะลูกน้อยของเราเพราะจริงๆแล้วกิจกรรมเนี่ยมีอยู่รอบตัวของเราจริงๆแล้วเราเองก็จะได้สร้างจินตนาการไปพร้อมๆกับการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของลูกของเรานะคะทำกิจกรรมกับลูกๆแล้วอย่าลืมหาเวลาทำกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์กับคุณพ่อด้วยค่ะ มาค่ะเรามาดูคำศัพท์กิจกรรมสนุกๆกันอีกทีหนึ่งนะคะที่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็แปลมาเป็นไทยนะคะปลาพูดไปแล้ว กิจกรรมแรกค่ะ Twinkle toes Twinkle toes อันนี้เนี่ยคือเป็นสำนวนด้วยนะคะที่แปลว่า quick on your feet quick on your feet you have twinkle toes คุณมีเท้าที่รวดเร็วคิดอะไรได้แบบเร็วมากๆเลยนะคะแต่อันนี้ปลาจะแปลในกิจกรรมก็คือนักเต้นเท้าไฟคำที่สองค่ะ musical madness musical madness เครื่องดนตรีระเบิดบ้านเพราะว่า madness เนี่ยเป็นคำที่เราจะอธิบายเวลาเกิดชุลมุนหรือว่าโกลาหลนะคะส่วนกิจกรรมที่3ค่ะ humming bees ทำไมต้องเป็น humming นะคะ humming ก็คล้ายๆตรงตัวเหมือนภาษาไทยของเราคือฮึมฮัมเป็นการร้องเพลงโดยที่ไม่เปิดปากและอีกหนึ่งเกมค่ะ Who am I Who am I ก็เป็นประโยคคำถามนะคะว่าฉันเป็นใครและสุดท้ายค่ะ cereal on a stick cereal on a stick คำนี้นี่โอ้โหหลายๆคนชอบพูดผิดนะคะชอบอ่านว่า cereal cereal ที่แปลว่าอาหารเช้าแต่จริงๆต้องออกเสียง cereal cereal เป็น3พยางค์นะคะแล้วก็ง่ายๆ on a stick อาหารเช้าบนแท่งนั่นเองค่ะขอบคุณนะคะที่ stay tuned วันนี้ดีเจปลาสิรินามณีโชติไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าค่ะ Modern Mom's Diary.
KOOHOO Podcast ฟัง